พี่รู้ว่าปู่อยู่ใกล้ๆเรา จากพี่ไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ชีวิตพี่มีการเปลี่ยนแปลงมาก คือมันต้องใช้ปัจจัยอยู่แล้วในการดำรงชีวิต ถ้าวันนี้พี่อยู่โดยการที่พี่ไม่มีตังค์มันอยู่ไม่ได้ พี่เลยขอวันที่1กับวันที่16ขอให้ปู่จงประทานพรให้พี่ ใช่แล้วก็ได้จริงๆ นักบัลเล่ค่ะ มาขอปู่ว่าขอให้ติดทีมชาติ ขอให้ติดที่1ของประเทศ เขาติดที่1ของประเทศค่ะ เขาเลยมาวิ่งแก้บน
ครับ
ข้างบนน่ะบนเขาอ่ะจะมีเขาเรียกเมืองบางบทหรือว่าเมืองลับแลเขาจะลงมาอยู่ตลอดค่ะ
อ่าฮะ
วันดีคืนดีก็จะได้ยินเสียงบรรเลงเพลง
ครับ
ถ้าช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยจะมีเสียงดนตรีเกิดขึ้น
เอาเหรอ
ตรงนี้นะโยม
ครับ
ที่ทางวัดหรือหลวงพ่อไม่ให้เดินทิ้งห่างกันเพราะตรงนี้เป็นทางเข้าเมืองลับแล ถ้าเรามองดูดีๆตรงนี้นะ
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงหินเนี่ย
นี่ใช่ไหมเนน
ใช่จะเป็นคล้ายๆเหมือนเศียรพญานาค
อ๋อ นี่นะแพร ครับ
เห็นแล้วค่ะ ใช่ใช่เป็นแผลแบบแผลเบี้ย
เป็นแพรเลย
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง